จากบ้านรวยร้อยล้าน สุดท้ายลูกๆกลับมาเป็นแม่ค้ากาแฟโบราณ ประโยคนี้ฟังเหมือนนิยายชีวิตของคนอื่น แต่จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องจริง จริงแบบที่บาดลึก แต่ก็สวยงามในแบบที่ไม่มีใครลอกได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของสองพี่น้อง แก้ว และกล้า เด็กที่โตมาในบ้านใหญ่หลังสีขาว มีสนามหญ้า มียามเฝ้าประตู มีรถยุโรปจอดเรียงเหมือนโชว์รูม ทุกอย่างที่ใครหลายคนฝัน พวกเขามีตั้งแต่จำความได้ พ่อแม่ของทั้งคู่เป็นนักธุรกิจทำหลายอย่างพร้อมกัน รุ่งเรืองจนใครๆ เรียกว่าเป็นบ้านคนรวยร้อยล้าน แก้วกับกล้า โตมากับคำว่า พร้อมเสมอ อยากเรียน ได้เรียน อยากไป ได้ไป ของดีแค่ไหน ไม่เคยต้องลังเล แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าใต้ชีวิตที่เหมือนปูด้วยหินอ่อน วันหนึ่ง มันจะพังครืนลงโดยไม่ให้ตั้งตัว ทุกอย่างเริ่มขึ้นตอนทั้งคู่ เรียนมหาลัยปีแรก พ่อกับแม่เริ่มกลับดึก เริ่มประชุมเยอะ เริ่มมีเอกสารกองสูง เริ่มมีเสียงถอนหายใจที่ดังขึ้นทุกคืน แก้วกับกล้าเห็นทุกอย่าง เห็นความเหนื่อยในแววตาพ่อ เห็นความฝืนยิ้มของแม่ แต่ทั้งคู่ทำได้แค่เงียบ เพราะไม่อยากเป็นภาระเพิ่ม จนคืนหนึ่ง เสียงทะเลาะดังลั่นบ้านใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่รักกัน แต่เพราะปัญหาทางการเงินที่เริ่มบีบทุกด้าน ธุรกิจเริ่มชะลอตัว คู่ค้าหาย ยอดขายดิ่ง ค่าใช้จ่ายกลับสูงจนเอาไม่อยู่ และสุดท้ายคำว่าบ้านรวยร้อยล้าน ก็เหลือแค่เรื่องเล่าในอดีต วันที่ต้องออกจากบ้านหลังใหญ่ เป็นวันที่โลกเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจแตกทีละนิด พ่อกับแม่ยืนมองบ้าน บ้านที่สร้างมาด้วยมือ แต่ต้องยอมปล่อย เพราะภาระมันหนักเกินจะรักษาไว้ แม่บอกว่าแม่ขอโทษลูก แม่ให้ชีวิตแบบเดิมต่อไปไม่ได้แล้วคำพูดนั้นไม่ใช่คำขอโทษ แต่มันคือมีดที่กรีดหัวใจลูกทั้งสองคนอย่างช้าๆ และที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การเสียบ้าน แต่คือสายตาและคำพูดของชาวบ้านบางคน ที่ซ้ำเติม ที่ลอยคำถามแรงๆ ที่หัวเราะเบาๆ เหมือนความล้มเหลวของครอบครัว คือเรื่องตลกของพวกเขา แต่ครอบครัวนี้ไม่เคยก้มหน้าให้ใคร พ่อพูดเพียงว่าไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ ชีวิตมันไม่ได้มีแต่ขึ้น